เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเนี่ยก็ได้ยินข่าวสารมาจาก Boomerang นะครับว่าตอนนี้นะครับ Boomerang เนี่ยได้ทำการเลิกฉายไปแล้วนะครับเมื่อวันที่1กันยายนปี เอ้ยเออปี ไม่ดิอะไรอะปีพุทธศักราช 2566 ถึงพศนะพศปีพศ 2566 นะครับ ก็เลิกฉายไปวันที่1กันยาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับก็เป็นความเสียใจนะครับที่เราได้อยู่กับเขามาประมาณ10ปีใช่ปะแต่เราสามารถติดตามเขาได้นะครับที่เพจ Boomerang Facebook Thailand เว้ยเอ้ย Boomerang Facebook อะไรอะ Boomerang Thailand Boomerang Facebook นะครับหรือว่าติดตามใน YouTube ก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะงั้น เดี๋ยววันหลังลองท่านผู้ชมลอง ไปหาดูกันได้นะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะหมายถึง Boomerang นะครับว่าตอนนี้เขายังมีแบบ มี ให้ดูใน Facebook หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ายังเปิด ให้สมัครเข้าดูกันอยู่หรือเปล่าพวกการ์ตูนนะครับไม่รู้ว่า ยังมีให้ดูอยู่หรือเปล่านะครับถ้ายังมีให้ดูเนี่ยผมก็น่าจะ ไม่สิก็คือตอนนี้นะครับเขาเลิก ออกอากาศแล้วนะครับเขาเลิกออกอากาศแล้วนะออกอากาศจากแบบออกอากาศก็คือการฉายทีวีอะทีวีคือเขาตอนนี้เขาไม่มีการฉายทีวีแล้วแต่ผม ไม่รู้ว่าจะติดตาม Boomerang Thailand ได้ที่ไหนนะครับ นะถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมจะได้ไปลองเปิดดูนะ เป็นช่องที่ในตำนานเลยนะช่อง89เนี่ยเป็นช่องในตำนานแล้วตอนนี้เขาก็อยู่กับเรามา10ปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ที่รู้ๆเลยคือผมยังพอจะจำได้ว่าผมเหมือนจะอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิดเลยนะผมว่าอย่างนั้นนะอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิดเลยผมรู้สึกแบบ อยู่กับ Boomerang แล้วมันผูกพันเนาะเวลาไปไหนไปไหนก็ชอบดู Boomerang ไงเวลาอยู่บ้านน่ะชอบดู Boomerang แต่ไปไปมามาผมก็ไม่ค่อยได้ดู Boomerang ไง แล้วผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องเลิกออกอากาศนะทั้งที่เป็น ช่องเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยนะว่าแบบเป็น ช่อง89เนี่ยเป็นช่องที่ เป็นช่องเบอร์หนึ่งเลยนะของประเทศไทยเลยนะที่แบบมีคนดูเยอะมะนะมีคนดูเยอะมากที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ย ผมก็ชอบดูไงแต่ก่อนอะ การ์ตูนที่ผมชอบดูน่าจะเป็น Tom and Jerry แล้วก็ Oggy and Friends หรือเปล่าใช่ Oggy and Friends เลยปะน่าจะงั้นเรียกว่า Oggy แล้วกันนะครับ Oggy เฉยๆนะครับการ์ตูน Oggy นะครับแมวสีฟ้านะครับ ไม่ดิมันเป็นแมวปะอ๋อไม่ใช่มันเป็น คล้ายๆไม่รู้อะมันเหมือนแบบ แมลงวันปะหรือว่าเป็นตัวอะไรอะผมก็ลืมไปแล้วนะครับ Oggy แมลงสาบนะครับอ๋อ Oggy แมลงสาบเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ช่างมันเถอะครับก็การ์ตูน89ก็อยู่กับเรามาเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ได้ดูการ์ตูน89แล้วนะมันเป็นเวลายาวนานนะครับที่ การ์ตูน 89 เนี่ย เอ้ยไม่ดิการ์ตูนเน็ต เอ้ยไม่ใช่การ์ตูน Boomerang เนี่ยเป็น การ์ตูนที่ออกฉายมา เป็นเวลานานมาก ผมดูทุกครั้งอะเวลาที่ผมไปกรุงเทพอะผมไปแบบกรุงเทพเมืองหลวงนะครับ ผมก็ดูทีวีนะครับ อยู่ที่ บ้านนะครับ บ้านที่กรุงเทพครับ บ้านที่กรุงเทพนะครับ ดูการ์ตูน 89 นะ ดูการ์ตูน 89 ใช่ ดูบ่อยด้วยเวลาผมตื่นเช้ามาเนี่ย ผมก็จะชอบเปิดการ์ตูน 89 มาดูนะครับ มันสนุกมากเลยในวัยเด็ก แต่ว่าตอนนี้มันจะไม่มีให้เราเห็นอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ ทำการยืนไว้อาลัย Boomerang นะครับภาย5วินะครับ ภายใน 5 วินะครับ โอเคนะครับ เรายืนไว้อาลัย Boomerang เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะไม่มีช่อง 89 ให้เห็นอยู่ในทีวีอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ในวัยเด็กเนี่ยเราได้ดู Boomerang นะครับ ใช่ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วพอตอนนี้จะไม่มีการ์ตูน 89 ให้ผมดูอีกต่อไปแล้วนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับ ถึงคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่าก็ เป็นการไว้อาลัย Boomerang นะครับ
ก็น่าจะมีสำหรับเท่านี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การไว้อาลัย Boomerang นะครับ ลาก่อน Boomerang ตลอดกาลนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ Boomerang ก็จะเป็นความทรงจำของเราไปตลอดกาลนะครับ นายจะอยู่กับเราไปตลอดกาลนะเพื่อนใน
ตอนนี้ผมอายุ 10 ขวบ ผมดูตั้งแต่ตอนอายุ 4 ขวบ เวลาผ่านมา 6 ปี ตอนนี้จะเวลาจะผ่านมา 7 ปีแล้วอะผมอยู่กับ Boomerang มา 7 ปีอะ ไม่มีปีไหนนะครับ ที่ผมไม่เคยดู Boomerang นะครับ ผมดูทุกปีนะครับ รวมถึงปีนี้ผมก็เคยดูนะ ใช่ ดูไม่ได้อะถ้าสักปีหนึ่งผมจะเว้นดู Boomerang มันก็ไม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้มันจะไม่มีให้เราเห็นอีกแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย